ยิ่งใหญ่จัดใหญ่อีกแล้ว ขอเชิญร่วมบุญมหากุศล งานผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหินดาดตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ตรงเทศกาลตรุษจีน ระหว่างวันที่ 28 มกราคม ถึง 3 กุมภาพันธ์ 2568 ตัดหวายลูกนิมิต วันที่ 4 กุมภาพันธ์ เวลา 14:09 น.ทุกคืน ชมมหรสพ 28 มกราคม พบกับบิวกัลยาณี
แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนราไปเจอสาวโนราสาวโนราเลยใจ
29 มกราคม พบกับดวงตาคงทอง
สาวเมืองกาญนั้นใจแสนซื่อ ถือความรักเป็นเรื่องสำคัญ
30 มกราคม พบกับจ่อยไม้ทองคำ
เธอลืมกระเป๋าไว้ในแท็กซี่ หญิงสาวคน
31 มกราคม พบกับโบซุปเปอร์วาเลนไทน์
โบค่ะ โบค่ะ หนูชื่อโบมากับนุ่นแล้วก็มากับเจน
1 กุมภาพันธ์ สนุกสนานกับรำวงชาวบ้านออสฟอร์เอสแบบเต็มวง
แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็มยา นั่นกบร้องอบอบ
2 กุมภาพันธ์ พบกับพรศักดิ์จูเนียร์
ผู้ที่ใจบุญมีสิ่งนำหนุนอยู่เย็นเป็นสุข พ้นโรค
3 กุมภาพันธ์ สนุกสุดมันไปกับรถแห่สมเมืองกาญ
ของแท้แท้วะของแท้ของแท้ของแท้แค่นี้นะของแท้แท้วะของแท้ของแท้แค่นี้นะ
มหรสพชมฟรีตลอดงาน ร่วมเป็นเจ้าภาพมีตัดหวายเจ้าภาพบวชนาคหมู่เจ้าภาพโรงทานได้ที่พระอธิการชยพลปิยธรรมโมหรืออาจารย์ไทยเจ้าอาวาสวัดหินดาด 065 552 5991 หรือท่านใดไม่สะดวกในการเดินทางสามารถโอนปัจจัยผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดหินดาดเลขที่บัญชี 735 049 5307 ติดต่อจองร้านค้าได้ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2567 เป็นต้นไป 084 346 1876 063 038 4115 อย่าลืม 28 มกราคมถึง 3 กุมภาพันธ์ 2568 มาร่วมบุญใหญ่มหากุศลปิดทองฝังลูกนิมิตณวัดหินดาดตำบลศรีมงคลอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีวัดอยู่ติดค่ายฝึกไทรโยคถนนบ้านเก่าลำทรายพุน้ำร้อนทวายงานนี้พระอธิการชยพลปิยธรรมโมหรืออาจารย์ไทยเจ้าอาวาสวัดหินดาดคณะสงฆ์คณะกรรมการวัดนายกอบต.สมาชิกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านพร้อมชาวบ้านร่วมใจกันจัดงานทางวัดจัดเอง
ขอบอกบุญหนุนสถิต ลู
นิมิต คือเครื่องหมายอันใหญ่ยิ่ง ทั้งหญิงชายจำอย่าคลายความสำคัญ ลูกนิมิต